ก็วันนี้จะมาหนึ่งหนึ่งนะ ไอ้ดีเซอร์ไม่มีว่ะ อู้ เสียดาย มา สามต่อหนึ่งได้หมด สามต่อหนึ่งได้หมดมา อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมอ่อนให้แค่นั้นแหละเดี๋ยวเจอซองมาซองควงจงเกิด มา ปาซองควงจงเกิดด้วยเถอะ มา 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 ขอกระบาลที่หัว เปี้ยวพอปั๊บปั๊บปั๊บ เอ้ยดูดู
คิว cooldown อยู่
โอ้ย โอ้มีคนตายหมอครับหมอ ระวังตายหมอกันนั่นน้องน้อง เดี๋ยวเอาวงวง เพื่อเพื่อ เพื่อ เพื่อ
skill cooldown อยู่ skill cooldown อยู่
อ้าวโห ได้ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักอะ มีห้าร้อยคมคม สแปรคมคม
skill cooldown อยู่
โอ้
skill cooldown อยู่
ย
skill cooldown อยู่
เอาเอาอะไรนั่นน่ะตายอะไรวะน่ะโอ้ย ดึง ดึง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 
skill cooldown อยู่ skill cooldown อยู่
เฮ้ยโผล่มาดิ โอ้ ใจเป้เป้เป้ เป้จะตาย
skill cooldown อยู่
ใจเย็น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 เย็น โอ้ย อืม ได้ เอ็ม สิบสี่หรอ ได้ เอ็ม สิบสี่ เดี๋ยวเจอปานสไนหน่อยไม่รู้จักสไน
ของอยู่นี่
มา มา อู้ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเจอปานสไนหน่อย โอ้ไปตาย What อะไรวะ หมอมีคนเจ็บหมอ หมอ หมอครับหมอ หมอสไน อุ้ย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 หยอกเล่นกับปี้หยอกเล่นกับปี้เละชิบหายเลยปี้หยอกเล่นหยอกเล่น ไปยับเลย มาเข้าจุดทำไม เฮ้ยกลัวลุกก่อนโอ้เอาลุกเอาลุกเอาลุกโอเคค่อยค่อย ค่อยๆปีนค่อยๆปีน ผมอยู่นี่กับปี้ผมอยู่นี่กับปี้ อ้าว สวยเร็วอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเด็กมันได้ใจไอ้ทามเดี๋ยวเด็กมันได้ใจเออเอาจริงหน่อยจะไหนอ่านหัวมิ่ง ไอ้ทามเอาจริงหน่อยเอ้ยฮัลโหล อะไรนี่ ไม่ไม่อัดหัวหัวมิ่งเลย ตอนแรกผมจะอัดหัวแต่ว่ามันไม่ขึ้นหัวอะไรโอ้
คิว cooldown อยู่
เดี๋ยวผมเล่นซ้ำผมก็จะไปไต่แรงให้ขึ้นสามดาวนะเออ
คิว cooldown อยู่
มา มาแต่จะชนะหรือเปล่ามา เจอสไนหน่อย เอ้าเพื่อน ไอ้นั่นตายบ่อยจังวะเพื่อ เพื่ออะไร ไป
Double kill.
เอ๊ะเอาแบบนี้ผมอ่อนให้แค่ปืนพกเดียวอะเอาปืนที่มันแบบไม่ค่อยมีค่าเอากอง นี่ผมอ่อนให้เลยนะ นี่อ่อนให้แค่ปืนพกเลยนะนี่ปืนที่แบบไม่ค่อยมีค่าสักเท่าไหร่ โอ้ ไม่ไม่ไม่ มึงเข้ามากันแบบโถมกันสามคน
คิว cooldown อยู่
แต่ปืนก๊อกได้กระบอกเดียว เดินจะไหน สนใจ โอ้ โอ้ระเบิดระเบิดเหี้ยอะไรสัตว์ อาฮ่าได้ ได้ ได้ในเมื่อพวกมึงซ้ำศพเดี๋ยวกูจะเปิดโหมดเกียร์แน่ไม่ต้องห่วง เอ้ยไม่เอาเดี๋ยว สองตัวสองกระบอก
ของอยู่นี่
โอ้ดีใจดีใจอ่า ถ้ากูตีเสมอได้ กูด่ายับแค่นั้นแหละคำเดียว